มันไม่ใช่ไม่มันต้องสลับอีกด้านหนึ่ง เออมันต้องปิดด้านขวานะจ๊ะปิดด้านขวา น่ารักครับถูกต้องถูกต้องโอเคขอบคุณมากครับ น้องจะหน้าตาดีมีแฟนหน้าตาเหมือนฤทธิ์นั่นรับรองนะครับอ่ะ ฟังเพลงนี้ครับสำหรับคนที่ชอบเพลงละครครับผม สำหรับสุภาพบุรุษทั้งหลายนะครับ คุณชอบเพลงนี้เราจัดให้ เวลาที่ล่วงเลยทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงยังมีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ดูก่อน มีคน สงสัยไฟแรงไปหน่อย ฮัลโหล โอเคไหมฮะ ไม่เป็นไรถือตะกี้นี้คือต้องบอกว่า เราเป็นการเทสเสียงเฉยๆครับ ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโอเคไหมครับทุกคนหลับตาครับ หลับตาครับหลับตาครับนับ5 4 3 2 1ลืมตาขึ้นมาครับถือว่าตะกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแป๊บหนึ่งเพิ่งเปิดพี่แป๊บหนึ่งผมขอแก้ตัวก่อนนิดนึงครับ ขอแก้ตัวก่อนทีมงานไม่ผิดนะครับจริงๆแล้วเป็นที่ผมเองครับคือพอดีเนี่ย ยังวัยรุ่นอยู่นะไฟแรงนะครับไฟมันเลยค่อยๆดับนะครับเอาใหม่นะเอาใหม่นะถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ5นับ5 4 3 2 1 5 4 3 2 1เชื่อคนง่ายนะเนี่ยครับโอเคครับ รอบสองทีนี้ขอแบบร้องเพลงดังๆกว่าเดิม ใครร้องดังๆขอให้ร่ำให้รวยนะ ขอให้แฟนหล่อแฟนสวย เวลา นั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงยังมีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานแค่ไหนรักแท้ก็ยัง ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรเข้ามา แต่คงไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงยังมีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรพร้อมกันต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา แม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนจะอดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ช่วยกันต่อให้นานเพียงใด ก็ยัง เยี่ยมมากไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง แม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียวจน ตาย ขอบคุณคนชอบละครนะครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยครับผม ด้านหลังเขากลัวอะไรเราหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อยากให้เดินไปหาไหมครับ เขาถามข้างหลัง ตรงนี้เนี่ยเราจริงเราเจอกันบ่อยแล้วนะครับนั่งกันต่อไปดีแล้วครับ ข้างหลังอยากให้เดินไปหาไหมจ๊ะ เราแลกกันไหม แลกกันคนละครึ่งไหม เอาปะ คุณเดินเข้ามาครึ่งหนึ่งผมเดินลงไปครึ่งหนึ่งโอเคไหมครับ ไม่โอเคด้วยโอเคสุดๆนะเอางี้เพลงต่อไป ถ้าร้องได้ เดี๋ยวเดินลงไปโอเคเปล่า ข้างหลังเริ่มไม่แน่ใจเพลงอะไรวะ ร้องได้ไหมเนี่ยไม่เป็นไรครับร้องได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่า นี่เป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะฮะที่เพิ่งปล่อยนะครับอาจจะ เคยได้ยินนะครับในเวอร์ชั่นที่มีร้องหลายคน ครับแต่วันนี้เนี่ยด้วยความที่มาคนเดียวนะก็ต้องร้องคนเดียวนะครับแต่ว่า ถ้าใครที่ร้องได้นะครับก็ช่วยแบ่งเบาภาระผมนิดนึงมันจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะจ๊ะนะเพลงนี้ชื่อ ว่า กระทันหันนะครับเป็นหนึ่งในซิงเกิลใหม่ล่าสุดของรุจนะครับแล้วก็ ของพวกเรานะครับชาว E Record นะครับก็จะมี Low Fat นะ